ด่วนมากเริ่มมาก่อนหนึ่งวัน ปะทะอีสานเดือด หย่อมความกดอากาศต่ำจ่อพัฒนาพายุ อุตุประกาศฉบับที่หนึ่งพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน ประกาศกรมอุตุฉบับที่หนึ่ง รวมถึงแนวโน้มฝนที่จะเริ่มเข้ามาก่อนในวันพรุ่งนี้ และในด้านของการแจ้งเตือนพื้นที่ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่แอดมินสังเกตนะครับ ในเดือนนี้กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ฝนเริ่มตกต่อเนื่องแล้วบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมิน และตกแต่ละครั้งนานนะครับ หลังจากที่ตกแต่ละครั้งประมาณ สองถึงสาม นาที ก็ตกเพิ่มมากขึ้น ประมาณ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที จนถึง หนึ่ง ชั่วโมง ลักษณะของการตกก่อนหน้านี้ที่อยู่ในสภาวะของฝนทิ้งช่วง ฝนตกน้อย และตกวันเว้นวัน บางครั้งก็ตกในทุกวัน แต่ปริมาณฝนไม่ได้นะครับ หลังจาก สองถึงสาม วันมานี้ ฝนตกในแต่ละครั้ง ก็นานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที จนถึง หนึ่ง ชั่วโมง และนะครับ ตกเข้ามาในหลายรอบต่อวัน โดยเมื่อวานนี้ก็ตกไปรวมทั้งสิ้น สี่ รอบเลยนะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนทำให้ในบางพื้นที่ที่ยังไม่มีน้ำ เริ่มมีน้ำขังในท้องทุ่งไร่ทุ่งนากันแล้วนะครับ และในบางพื้นที่ก็เริ่มมีการหว่านปุ๋ยข้าวกันแล้ว พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง ยังรอฟ้ารอฝนกันอยู่ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยา ล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่หนึ่ง ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงทะเลอันดามันและอ่าวไทย กระทบตั้งแต่ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคาดว่าจะเริ่มเข้ามาก่อนในบางพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาเหตุเนื่องจากในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม ร่องมรสุมจะถูกในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ดึงให้พาดลงมาผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยโดยเฉพาะทางตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทยทะเลคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนส่วนอันดามันและอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งนะครับทางตอนบนในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมกรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกา ส่วนการแจ้งเตือนฝนตกหนักที่จะเข้ามาก่อนในคืนนี้ในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ ระนอง พังงา และภูเก็ต เนื่องจากในขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย แต่ก็ยังไม่มีกำลังแรงมากนัก ซึ่งจะเริ่มมีกำลังแรงตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้ประเทศไทย โดยเฉพาะทางตอนบน มีฝนตกฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนทางตอนล่างจะเน้นฝั่งตะวันตก บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่แอดมินได้ไล่เลียงไป ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทย จะมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทย คลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือในช่วงนี้ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านชาติตระการ สิบจุดเก้า มิลลิเมตร เนินมะปราง เก้า มิลลิเมตร ชนแดน สามจุดแปด อุบลราชธานี ห้าจุดแปด เดชอุดม สี่จุดเจ็ด ปากเซ สี่จุดเจ็ด ยี่สิบ นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ พรเจริญ สิบสี่ บ้านดอนดู สิบสองจุดหก วานอนนิวาส เก้าจุดสาม ศรีสงคราม สิบเอ็ดจุดสาม นาว่า เจ็ดจุดสอง บ้านนาดี สิบสี่จุดหนึ่ง ท่าแขก สิบสี่จุดสาม บ้านปลาปากน้อย ห้า อุบลราชธานี สี่จุดสาม เดชอุดม สี่ เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ บ้านพงค้อง สิบเอ็ดจุดห้า บ้านคำบอน สิบสาม บ้านทุง สิบสองจุดหนึ่ง วานอนนิวาส หกจุดเจ็ด บ้านท่าเจ็ด บ้านเชียง หกจุดหก สกลนคร ห้าจุดสี่ นาว่า หกจุดหก ศรีสงคราม สิบเอ็ดจุดสอง บ้านดอนดู สิบสี่ พรเจริญ สิบสี่จุดสี่ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนในด้านของการอัปเดต หย่อมความกดอากาศต่ำ ที่จะก่อตัวทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง เข้าสู่เวียดนามทางตอนกลาง และสปป.ลาวทางตอนกลาง เยื้องตอนล่าง หลังจากนั้นในด้านของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ก่อนที่จะเคลื่อนตัววนเวียนอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงมาบริเวณพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และวกไปวนมานะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ เตรียมที่จะเกิดในด้านของปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์ซึ่งจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่ก่อตัวหลังจากหย่อมลูกนี้ ก็จะรอในด้านของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกที่สอง ดึงดูดในด้านของลูกแรกให้สลายตัวไปนะครับ แต่ก่อนที่จะสลายตัวไปก็จะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ประเทศไทย จากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส นะครับ จะให้เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง เข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง สปป.ลาวทางตอนกลางเยื้องตอนล่างนะครับ หลังจากนั้นให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทั้งสองโมเดลเริ่มมีความตรงกันแล้วนะครับ หลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่มุกดาหาร ก็จะเคลื่อนตัวต่อมาที่บริเวณพื้นที่ ระหว่างจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานีมาที่เพชรบูรณ์ และหลังจากนั้นก็จะค่อยๆสลายตัวบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเพราะจะเกิดในด้านของปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์คือมีด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูก ที่จะดึงในด้านของอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์ดึงในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกแรกให้กลืนมากับลูกที่สองนะครับและสลายตัวต่อไป ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ